นี่เป็นภาพของปลาที่เลี้ยงไว้ในนาข้าวที่ดักจับมาได้หลังจากที่เริ่มปล่อยน้ำออกจากนาข้าวลงไปในคลองที่ขุดไว้รอบแปลงนาเพื่อเตรียมเก็บผลผลิตข้าวที่กำลังเจริญเติบโตใกล้เก็บเกี่ยวแล้วของนายสวัสดิ์เทียบเพชรเกษตรกรชาวบ้านหมู่ที่ 3 ตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามโดยนายสวัสดิ์ได้กล่าวว่าตนทำการเกษตรผสมผสานในพื้นที่ประมาณ 25 ไร่ ทั้งปลูกพืชประมงและเลี้ยงสัตว์ซึ่งก็รวมถึงการทำนาปลูกข้าวซึ่งในส่วนของการทำนาปลูกข้าวนี้ตนเน้นทำนาแบบอาศัยหลักธรรมชาติในน้ำมีปลาในนามีข้าวด้วยการปลูกข้าวพร้อมกับเลี้ยงปลาเลี้ยงปูในนาข้าวไปด้วยโดยทำการขุดคลองรอบพื้นที่แปลงนาความลึกประมาณ 3 เมตรโดยมีคันนากั้นแปลงนาข้าวไว้ส่วนคันนาด้านในก็จะขุดคลองรอบพื้นที่ปลูกข้าวอีกชั้นแต่ก็จะเป็นคลองที่ไม่ลึกมากและเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูการทำนาก็จะอาศัยน้ำจากทั้งน้ำฝนและก็ปล่อยน้ำจากคลองรอบนอกที่ขุดไว้เข้าไปในแปลงนาข้าวซึ่งปลาที่อยู่ในท้องนาและก็ที่อยู่ในคลองก็จะว่ายแหวกเข้าไปในแปลงนาข้าวด้วยและในระหว่างนั้นก็จะใช้ระบบธรรมชาติดูแลเกื้อกูลกันเองโดยปลาก็จะหาอาหารในธรรมชาติและก็ขี้ปลาก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีในการบำรุงต้นข้าวนอกจากนี้ยังได้ใช้ปุ๋ยคอกและก็น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพที่ทำขึ้นเองซึ่งต้นข้าวก็จะสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนอกจากนี้ยังมีปลาและก็สัตว์น้ำต่างๆล้วนเจริญเติบโตขยายพันธุ์ไปพร้อมๆกันกับข้าวที่เจริญเติบโตไปด้วยทั้งปลาชนิดต่างๆรวมถึงปูนารวมทั้งหอยขมหอยเชอรี่ด้วยซึ่งหอยเชอรี่ที่อาจจะกัดกินต้นข้าวเสียหายไปบ้างบางส่วนก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเป็นนกลไกตามธรรมชาติซึ่งตนก็จะถือโอกาสจับหอยเชอรี่มาขายและก็นำไปทำเป็นอาหารและก็ทำน้ำหมักชีวภาพด้วยซึ่งก็สร้างรายได้และก็ใช้ประโยชน์อีกทางหนึ่งและในช่วงนี้ต้นข้าวออกรวงใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็จะทำการปล่อยน้ำจากนาข้าวลงไปในคลองที่ขุดรอบแปลงนาไว้และก็ทำการดักจับปลาที่อยู่ในนาข้าวไปด้วยซึ่งปลาที่ได้ก็จะมีทั้งปลาขาวปลาดุกปลานิลปลาหมอโดยปลาตัวขนาดใหญ่ก็จะนำไปประกอบอาหารและก็นำไปจำหน่ายส่วนตัวเล็กๆก็จะปล่อยลงไปในคลองรอบแปลงนาเพื่อที่จะปล่อยให้เจริญเติบโตขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนตามธรรมชาติต่อไปและเมื่อถึงฤดูการทำนาก็จะปล่อยน้ำจากคลองที่ขุดไว้ลงมาในแปลงนาข้าวเป็นวัฏจักรหมุนเวียนกันต่อไปครับ
ปลาในนาข้าวนี่คือหมายถึงว่าปล่อยไว้คือปลาธรรมชาติพอปลาธรรมชาติปุ๊บ ส่วนมาปลาเข็งพอเวลาฝนตกมาปลาเข็งเขาจะบืนหาไข่ครับ
อืม
ปลาดุกปลาคอเขาจะหาไข่
ครับ
พอหาไข่แล้วบาดนี้ออกแม่แพร่ลูกมาอยู่ในพื้นที่ของเขานี่ไปใส่บ่ได้ครับ
ครับ
คือไปใส่บ่ได้ก็คือหมายถึงว่าอยู่ในไหนา
ครับ
อยู่ในไหนาเขาก็จะอยู่หากินธรรมชาติเพราะว่าผมเห็ดคล้องกันเบิดมันจะออกบ่ได้ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ ออกมากับมาฆ่าตะไคร่นี่ครับนี่
อืม
มาฆ่าตะไคร่พอฆ่าตะไคร่แล้วผมก็ มาติดตัวได้ไง ผมก็จับไป กิน
ครับ
ตัวได้น้อยผมก็ปล่อยลงในสา
ครับ
ไว้ให้มันใหญ่การจัด
ในสาในคลองนี่เนาะ
ในสาในคลองสิแหละครับ
ครับครับเอาเริ่มแรกนี่ไอตอนปลูกเขานี่ผมเห็นว่าน้ำข่างน้ำถามคันแท้สิเป็นห้องน้ำบ่ครับ
ครับคือเห็ดเป็นห้อง
ในแปลงเขานี่ ในหน้าเขานี่
เห็ดเป็นห้องน้ำไว้ครับคือมันเป็นคลองน้ำเป็นคลองเลี้ยงปลาไปน้ำแล้วก็เอาหน้าเขาไปน้ำจังซี่นะครับผสมผสาน
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ ครับครับแล้วตรงทงนี่มันเป็นบ่อบ่ หรือว่าบ่อน้ำบ่ไหลหมองทง
ตัวนี้ คือหมองแรงน้ำแล้วก็มองเขาปลาแลนหาอยู่หากินน้ำจังซี่นะครับคือปล่อยให้เขามีอิสระ
ครับ ครับ
เต็มที่คือคนเฮาครับ
ครับ
ถ้าอยู่แต่เฮียนหลาย
ครับ
มันก็บ่มีแนวความคิด
ครับ
อันนี้ผมก็เลยมาคิดแนวความคิดว่าการเลี้ยงปลาก็คือกัน เลี้ยงอีหยังเขาก็ต้องให้เขาไปตามธรรมชาติของเขาให้มันเกิด
ครับ
ให้
ครับแสดงว่าพ่อขุดไออ้อมคางอยู่ในแปลงเพราะเป็นคันแท้แล้วก็ต่อจากคันแท้ก็สิเป็นห้อง
ครับเป็นห้องน้ำ
อ้อมเลยอ้อมทง
อ้อมทงหน้าเลยครับบ่มีเป็นคันแท้ใหญ่กัน
อ๋อ ครับ กันไว้สั้นหนึ่ง
ป่าซุ่มมูนี่
แล้วก็เข้าไปในคันแท้ก็สิเป็นห้องน้ำ
ไว้ เป็นห้องน้ำ
อ๋ออ้อมเลย
อ้อมเบิดเลยครับอันนี้เลี้ยงปลาผสมผสานในหน้าเขานี่คือหมายถึงว่า
อ๋อ
ให้เขาไปหากินได้เขาก็
ครับ
เวลานั้นเขา มีสัตว์มีหยังมารบกวนของเขาหรือมีคนมารบกวนเขาก็จะลงมาอยู่ในคลองนี่ครับ
ครับครับบัดนี้ย้ำสิเอาน้ำบัดนี้ย้ำโอ้ยย้ำสิเอาเข้า
ยามเสียวเขาผมก็ระบายน้ำออกครับระบายน้ำออกมาไว้คลองครับ
อ๋อ เป่งออก
เป่งออกมาไว้คล็อง
ก คือเอาหมองคันแท้พอเฮาเฮ็ดหมองน้ำออกอยู่แล้ว
เขาเห็ดระบายเป็นคลองน้ำออกอยู่แล้วครับมีเครื่องดักปลาไว้พร้อมครับ
ครับ อ๋อก็คือตาข่ายนี่
คือตะไคร่ตัวนี้
กระดักไว้
ดักไว้พอดักไว้แล้วเขาก็จะลงมาเขาก็จะ ลงมาถึกตะไคร่เฮานี่ครับ
ครับ
พอถึกตะไคร่เฮาก็เรียกตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่เฮาก็เอาไปกิน
ครับ
เป็นรายวัน
ครับ
ตัวน้อยเฮาก็ไปปล่อยลงสาไว้ถ้ากินไป
เอาครับ
เป็น
เอาตอนเฮ็ดใหม่ๆนี่ปลามันมาแต่ไสพ่อ
ตอนนี้ไม่
เอามาปล่อย หรือว่ามันอยู่ซื่อมันก็มาโลดยามฝนตก
ยามฝนตกเนี่ยเขาจะขึ้นมาครับเขาจะออกจากสาไปเป็นแพร่พันธุ์ สัตว์ปลานี่เขาสิหูจักเลยครับฝนตกมาปุ๊บ
ครับ
เขาสิเอาออกไปน้ำไปหาไข่
ก็หมายถึงว่าพ่อขุดคลองหมองนี่ลึก3 เมตร
ครับ
มานี่พ่อฝนตกมามันล้นคลอง
ครับ
ล้นคลองก็ให้น้ำไอ้มันเป่งเข้ามาในทง
ครับ
แล้วก็ปลาก็สิไหลมานำ
ปลาที่ไหลมานำเขาจะขึ้นมาโดยธรรมชาติส่วนหนึ่ง
อ๋อส่วนหนึ่ง แล้วเขาสิมาแพร่ลูกหลานทั้งพี่น้ำ
เขาจะมาออกแม่แพร่ลูก
ครับ
เป็นลูกหลานต่อไปเขาก็เลี้ยงลูก
อ้อม ครับ พอยามเอาเขาหยังเขาก็เป่งขึ้น
เลี้ยงหลาน พอเฮาย่ำบ่เขา เฮาระบายไว้สาปุ๊บ
ครับ
พอเกี่ยวเขาแล้วปุ๊บ
ประมาณเนี้ย ครับ
เฮาดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงไว้ครับตัวนี้ครับ
ครับ ครับเอ๊ะนี่สิไอ้เขามันงามบ่
งามงามบ่ครับนี่คือเดี๋ยวนี้กับเขาก็สมบูรณ์ทุกอย่างครับ
เออ ครับ หมายถึงบ่ใส่เคมี
คือแปลงนี้บ่ได้ใส่เคมีเลยครับ
อืมครับ
ใส่ธรรมชาติใส่น้ำหมักน้ำหมักหัวกล้วย
ครับ
กับน้ำหมักเจ้าปวกที่ผมเห็นไว้น้ำหมักเศษอาหารจังซี่แหละครับผมเอามาลง
ครับ ครับดินก็สมบูรณ์
ดินก็สมบูรณ์ครับ
แห้งโดนไปเขาแห้งงาม
ครับ
อ๋อครับครับ
ได้นี่ล่ะ
อืม